สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะ มาหยิบข้าวเหนียวหน้าหมูจุ่มของมูนาได้ของเชฟเดวิดที่เป็นเชฟใหญ่ของพี่ฟ้าได้ของคุณเจคกลีนที่เป็น Director of Sales ค่ะ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างจะแจ่มใสหวังว่าอากาศจะดีฝนไม่ตกนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะออกเดินทางกันในหน้าฝนก็ตามนะคะ เริ่มต้นด้วยที่แยกราชประสงค์ค่ะ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ใช้เวลาเพียง สอง ชั่วโมงก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ สำหรับภารกิจของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็มาทำโครงการ Corporate Social Responsibility ค่ะ ก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรเป็นกิจกรรมที่ไม่แสวงหาผลกำไรค่ะ เพื่อตอบแทนสังคมแบบยั่งยืนค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาทำกิจกรรมมา outing ค่ะ
เสียงไม่ <laughs> จะต้องไปดึงเสียงทีหลังได้ไหมเนี่ย
ไม่มีไมค์ ไม่มีไมค์ต้องเขียนซับเอา
สวยสวยมาก แล้วดูท้องฟ้าสิ <laughs> ไปดูนู่นตัวค่ะพี่
ไหนใครเป็นแฟนคลับของเพลงคาบิบาร่ามั่งคะ เจ้าหนูยักษ์ตัวเนี้ยเนี่ยเป็นญาติกับหนูตะเภานะกำลังกินข้าวแล้วก็กำลังตีโชว์เราด้วยแหละ มาต่อกันที่เจ้าเต่าซูคาต้าค่ะ ที่เป็นสายพันธุ์เต่าบกที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกค่ะ จริงๆเขาอยู่ในสถานะที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะ ขึ้น อี เอ็น น่ะ แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยนิยมเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงกันมาก เราจะเจอได้ตามร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็สวนสัตว์เนาะ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นหลังฝนตกค่ะ รู้สึกว่าวันนี้จะไม่มีเด็กอะ มีแค่พวกเรา มาดูแม่ไก่ไข่ที่ <laughs> ไม่ค่อยอารมณ์ดีสักเท่าไหร่ค่ะ อันนี้แกะเหมือนแกะคอปเปอร์อะ สีเนี้ยเนาะ น่าจะใช่แหละ อ๋อ มีเจ้าตัวหนึ่งอะ friendly มาก น้องพยายามจะคุยด้วยอะ แบบแหวกกรงโผล่หัวออกมา อ๋อ เล่นกับเจ้ามนุษย์หน่อย อยากเล่นด้วยอะ คือแบบ อื้อหือ friendly คอยต้อนรับ
นะคะชื่อกลุ่มไม่งงจะงงมากค่ะสำหรับ ร่างกายของพวกเรานะคะเหมือนนางเอก Emily in Paris มากค่ะอย่างแรกนะคะเราก็จะเปรียบเสมือนองค์กรเนาะซึ่งเราจะขาดอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งไปไม่ได้ไม่งั้นร่างกายที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็จะเสียชีวิตหรือไม่ก็พิการก็เหมือนพวกเราทุกคนนะคะที่จะขาดกันไปไม่ได้นะคะอย่างแรกนะคะพี่หน่องจากแผนก laundry นะคะเป็นสมองแน่นอนค่ะทุกคนเนี่ยต้องทำงานด้วยสมองแล้วก็สมองเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของระบบประสาทที่เอาไว้คอยสั่งการเอาไว้คอยวางแผนทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานทุกๆวันได้อย่าง smooth นะคะแล้วก็ลงมานะคะพี่นุ้ยจะเป็นหูแน่นอนค่ะระดับ manager เขาจะต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีเป็นผู้ที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นผู้ที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยให้ฟังได้ไม่ว่าจะเกิดปัญหา อะไรก็ตามนะคะ ส่วนลงมานะคะพี่นาโนแผนกอีเวนต์พี่นาโนเนี่ยเป็นดวงตา ดวงตาเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ชอบสังเกตการณ์เป็นคนที่ชอบมองสิ่งต่างๆในองค์กรว่ามีอะไรที่เขาจะสามารถช่วยเหลือได้ไหม เขาจะสามารถ control ทีมให้ดำเนินการต่อไปได้ไหมนะคะ ถัดมานะคะพี่แบงค์พี่แบงค์เนี่ยเป็นจมูก ทุกคนอาจจะคิดว่าจมูกเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนประกอบของใบหน้าที่ธรรมดานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจมูกเนี่ยเป็นประตูด่านแรกที่เอาไว้สูดพลังงานเข้าไปสู่ปอดเนาะ คอยกำจัดสิ่งแปลกปลอม ซึ่งพี่เขาเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้อย่างนั้นเช่นกันค่ะ แล้วก็ลงมานะคะพี่ตี้ พี่ตี้เนี่ยเป็นปากของพวกเรา พี่ตี้ก็จะเป็นหน้าที่ผู้ที่คอยสื่อสาร คอยพูดคุยสั่งการต่างๆนะคะ ลองลงมาถัดมาพี่ติมนะคะ พี่ติมเป็นหัวใจ แน่นอนหัวใจถ้าหยุดเต้นเมื่อไหร่พวกเราก็จะตายใช่ไหม แล้วก็ถัดมาพี่หมูกระทะ พี่หมูกระทะเนี่ยเป็นมือ มือเนี่ยก็เปรียบเสมือนผู้ที่ทำงานเนาะ ผู้ที่หยิบจับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะคอยไปเสิร์ฟ คอยไปส่ง service ให้แขกในห้องพักนะคะ พี่สวยมาก พี่สวยมากเป็นเล็บ อยู่แผนกแม่บ้าน แน่นอนเราขาดเขาไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเล็บเนี่ยคอยปกป้องมือของเราเนาะ ไม่ให้ได้รับความอันตราย ไม่งั้นเราไปจับอะไรที่มันแหลมคม หรือว่าเราจะฉีกจะกัดจะกินอะไรอีกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะคอยป้องกันเราไว้นะคะ ถัดมา พี่ชอน พี่ชอนเป็นผิวหนัง ซึ่งผิวหนังเนี่ยทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นผู้ที่คอยปกป้องดูแล คอยแบบ ถ้าเราไม่มีผิวหนังคอยปกคลุมร่างกายเนี่ย เวลาไปตากแดดไปอะไรเนี่ย เนื้อของเราก็จะไหม้แล้วก็จะถูกทำร้ายจากสิ่งแปลกปลอมเข้ามาได้นะคะ พี่ฟ้า พี่ฟ้าเป็นเส้นผม จริงๆแล้วเส้นผมเนี่ยเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะคะ แต่ว่ามีความสำคัญต่อจิตใจของพวกเรามากเลยเนาะ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องไม่ดีอะไรเราก็มักจะชอบตัดผมกัน ผมเนี่ยคอยรักษาภาพลักษณ์ คอยดูแลภาพลักษณ์ของพวกเรานะคะ แล้วก็ส่วนตัวของหนูนะคะ มูนาเป็นขา เราก็จะต้องคอยเดินเข้าไปเดินร่วมกันค่ะ พี่ชาบูเป็นเท้า เท้าเนี่ยเราจะมองข้ามความสำคัญไปไม่ได้เลยเนาะ ถ้าใครไม่มีเท้าเราก็จะเดินต่อไปไม่ได้ค่ะ เดิน เดินอะไร เดินคนเดียวไปได้ไกล แต่ถ้าเราจะเดินได้ไวเนี่ยต้องไปด้วยกันค่ะ
หลังจากทำกิจกรรมกลุ่มเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในองค์กรของพวกเราเสร็จเนี่ยก็มาพักในห้องแอร์ทานข้าวกันหน่อยแล้วก็ออกไปทำภารกิจต่อเนาะผ่านทุ่งปอเทืองดอกสีเหลืองๆเนาะยังเป็นต้นอ่อนอยู่ค่ะสงสัยคงจะเตรียมปรับสภาพภูมิแน่ๆค่ะเพื่อไปทำกิจกรรมกลุ่ม
พัดลมตัวใหญ่มาก
กลางแดดจัดจ้านกันต่อค่ะ
ดูสภาพยม ยง
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะ
นั่งรถกอล์ฟค่ะ
รถกอล์ฟ
อยู่
ให้พูดอีกทีพูดอีกที
แล้วก็ให้ดูพัดลมตัวใหญ่ๆชื่นใจนะคะถึง
ณ เวลานี้ถ้าขออะไรได้หนึ่งอย่างก็คงจะเป็นพัดลมตัวใหญ่กว่าเดิมอะค่ะ นั่งกันอยู่ ยี่สิบ กว่าคนเบียดเบียดกันพัดลมเล็กนิดเดียว เรามาดูวอลเลย์บอลชายนากันค่ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่วอลเลย์บอลชายหาดแต่อย่างใดนะคะ ทีมไหนจะได้อยู่ฝั่งที่ทำเลดีเนี่ย ขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลยค่ะว่าลมเนี่ยจะพัดไปทางไหนค่ะ เพราะว่าบอลเราเนี่ยค่อนข้างปลิวไปตามกระแสลมไวมากค่ะ ต้องใจเย็นๆมากเลยเนาะที่จะแบบประคองประคองประคองให้แบบข้ามไปฝั่งที่แบบมันต้านลมอะค่ะ อันนี้ก็เชียร์กันแบบพี่ๆคือเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะ คือแบบเราแบ่งสีใช่ไหม มีการซื้อตัวกันเกิดขึ้น มาทำกิจกรรมกันค่ะ นี้ก็คืออัดก้อนเห็ดเนาะ ผสมส่วนผสมต่างๆ เพื่อเตรียมเอาไปนึ่งฆ่าเชื้อค่ะ เพื่อที่จะไปนำบริจาคให้กับ
เชิญได้เลยค่ะนั่งได้เลย
น้องๆโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีใกล้ๆค่ะ เอาไปทำเป็นอาหารกลางวันแล้วก็เอาไปทำเป็นจุด
เราแยกกันแล้วใช่ไหมคะ คนทุบกับคนใส่คอขวดปิดฝา
อ่าศูนย์การเรียนรู้ด้านการเพาะเห็ดได้อีกด้วยค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วพี่สามารถเปิด
เมื่อกี้เพิ่งปลูกเห็ดมา
มาปิดท้ายกันที่ชายหาดทะเลบางแสนรับลมชมวิวค่ะ มาวันธรรมดาค่อนข้างเงียบสงบค่ะ แอบมากินหอยนางรมกับหอยแมลงภู่แซ่บมาก ซื้อของฝากเล็กน้อยก่อนกลับบ้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน